EV แค่ก้าวแรก จีนเตรียมถล่มตลาดรถไทยด้วยไฮบริดราคาถูก พร้อมชนค่ายดั้งเดิมอย่างค่ายรถญี่ปุ่นอีกด้วย จะดุเดือดแค่ไหน เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โอกาสเป็นเจ้าของสถานีชาร์จมาถึงแล้วกับกิกะชาร์จพอยต์นวัตกรรมคนไทยโดยทีมงานเต่าบิน สนใจสแกน คิว อาร์ และกดลิงก์ด้านล่างได้เลย นับว่าตอนนี้นะเราอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยียานยนต์ครั้งใหญ่นะจากยุคของรถยนต์น้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปสู่ยุคของพลังงานสะอาดนะหรือตอนนี้ที่เราใช้เยอะที่สุดก็คือรถ EV หรือรถพลังงานไฟฟ้านี่เองนะครับแต่ต้องบอกว่ารถ EV เองก็ยังมีข้อจำกัดยังมีเงื่อนไขหลายอย่างที่หลายคนบอกเฮ้ยฉันยังไม่สะดวกที่จะใช้มันนะขอใช้เทคโนโลยีที่อยู่กึ่งกลางก่อนก็คือรถพลังงานลูกครึ่งนะไม่ว่าจะเป็นรถไฮบริดนะ เอช อี วี นะครับหรือรถ Plug-in Hybrid นะครับซึ่งทั้งสองตัวนี้นะก็คือมีทั้งเครื่องยนต์สันดาปและระบบมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ด้วยกันนี่เองนะครับซึ่งบางคนบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันตอบโจทย์มากกว่าการใช้รถ EV แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราบอกว่ามีข้อมูลนะฮะจากยอดขายเมื่อไตรมาสแรกของปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็บอกยอดขายรถไฮบริดเนี่ยขายดีมากขึ้นเติบโตไปถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หากเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันณปีที่แล้วนะครับแต่เมื่อเทียบกับรถ EV เนี่ยรถ EV โตเพิ่มขึ้นเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองท่ามกลางที่เราส่งเสริมให้คนหันมาใช้รถ EV นะฮะแต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยฉันยังไม่พร้อมที่จะใช้ก็เลยเกิดการตั้งคำถามว่าทำไมรถไฮบริดจึงเป็นที่นิยมมากกว่ารถ EV ที่ได้รับการส่งเสริมมีเงินสนับสนุน หนึ่งแสน บาท หรือบางคันก็แสนห้านะฮะถ้าเป็น EV สามจุดศูนย์ นะครับตอนนี้เหลือ หนึ่งแสน แล้วทำไมคนยังไม่พร้อมที่จะใช้นะครับเรามาดูสาเหตุแรกกันเลยนะฮะอันแรกเลยนะครับถ้าวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าคนจะซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยมาใช้ในบ้านนะครับท่ามกลางเศรษฐกิจที่ต้องบอกว่าไม่ค่อยสู้ดีนักนะและมีเงินจำกัดเนี่ยถ้าอยากจะใช้รถสักคันที่มันไม่ต้องไปเปลี่ยนไลฟ์สไตล์หรือพฤติกรรมเรามากมายเนี่ยรถไฮบริดมันคือคำตอบครับเพราะคุณสามารถเติมน้ำมันนะไม่ต้องมาเสียเวลาวางแผนการชาร์จหรือถ้าใครใช้ Plug-in Hybrid ชาร์จที่บ้านก็ได้ไปข้างนอกก็เติมน้ำมันได้มันให้ความสะดวกมากกว่านะครับ อันที่สองนะครับเขาบอกว่ารถไฮบริดเนี่ยมันมีถังการเก็บพลังงานสองถังนะครับถังแรกก็คือถังน้ำมันนะฮะเอาไว้ใช้กับเครื่องยนต์สันดาปส่วนอีกถังหนึ่งก็คือแบตเตอรี่นี่เองนะถ้าเป็น Plug-in Hybrid ก็วิ่งได้ไกลมากขึ้นนะครับกลายเป็นว่ามันมีแหล่งพลังงานสองอันนะฮะถ้าเราเป็นน้ำมันไปเลยน้ำมันก็แพงนะสู้ไม่ไหวนะครับแต่ถ้าเป็นไฟฟ้าไปเลยหลายคนก็ยังมีข้อกังวลอยู่นี่เองนะครับนั่นก็คือเป็นเหตุผลข้อที่สามนะครับว่าเฮ้ยวันนี้หลายคนที่อยากใช้รถ EV เนี่ย กังวลเรื่องของมูลค่าการขายต่อมากๆนะครับเพราะวันนี้เราจะเห็นว่ารถ EV เองมีการดั้มราคารถใหม่ออกมานะครับบางคนใช้รถ EV มาปีหนึ่งนะซื้อมาล้านกว่าบาทนะครับตอนนี้นะรถใหม่เนี่ยนะฮะ ถูกกว่าตัวรถที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าราคาขายต่อ ตอนนี้คนไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะไปสุดอยู่ที่ไหน มันจะไปจบอยู่ตรงเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยเป็นสิ่งที่หลายคนกังวลว่าเฮ้ยถ้าฉันใช้ไปอีก ห้า ปีข้างหน้า มูลค่ารถจะเหลือเท่าไหร่กันแน่นะครับ บางคนมองว่าเฮ้ยถ้าจะเปลี่ยนรถเนี่ยก็อยากเอารถคันเก่ามาเป็นทุนนะฮะ อันที่สี่นะครับความกังวลเรื่องของเทคโนโลยีนี่เองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ต้องบอกว่ารถ EV เนี่ยเทคโนโลยีมันพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับ หากใครจำได้นะเมื่อ สาม ปีที่แล้วถ้าเราซื้อรถ EV สักคันราคา หนึ่งล้านสองแสนบาท วิ่งได้แค่ สามร้อย กว่าโลเท่านั้นนะครับ แต่หากเทียบในสมัยนี้เนี่ยล้านสองเนี่ยวิ่งได้ประมาณเกือบ ห้าร้อย โลแล้ว นี่คือเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนผ่านอย่างรวดเร็ว นี่เฉพาะแบตเตอรี่นะ ยังไม่รวมเทคโนโลยีระบบช่วยขับอะไรทั้งหลายที่ใส่เข้ามาอีกนะครับ และอันสุดท้ายนะฮะวันนี้ถ้าพูดถึงรถไฮบริดเนี่ยรถไฮบริดเนี่ยต้องบอกว่ามันมีเวลาพิสูจน์ตัวเองมาค่อนข้างนานนะครับ เพราะอยู่ในไทยเนี่ยมาประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับก็เห็นว่าเทคโนโลยีไฮบริดเนี่ยมันกลายเป็นที่ยอมรับมากขึ้น และวันนี้อู่นอกก็สามารถซ่อมรถไฮบริดได้ในราคาถูก ไม่ต้องซ่อมศูนย์อย่างเดียวเหมือนรถ EV อีกต่อไป จึงเป็นสาเหตุทำให้วันนี้หลายคนหันมาใช้รถไฮบริดเป็นรถคันแรกในบ้านมากกว่าครับ หากพูดถึงเทคโนโลยีไฮบริดนะฮะ พาย้อนกลับไปครั้งแรกนะที่รถเทคโนโลยีไฮบริดเนี่ยเกิดออกมาครั้งแรกบนโลกนะครับ คนที่คิดค้นก็คือค่ายรถญี่ปุ่นอย่างโตโยต้านี่เองนะครับ กับเจ้าตัวโตโยต้าพรีอุสนะครับ จากแนวความคิดบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยช่วงที่มันกินน้ำมันที่สุดนะก็คือจากรถหยุดนิ่งจนรถมันเริ่มขยับออกนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเวลาเราขับเนี่ยเดี๋ยวอยู่ในเมืองเดี๋ยวติดเดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวติดนะฮะช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่กินน้ำมันที่สุดนะครับเขาก็เลยบอกว่าจะดีไหมถ้าเราเอาช่วงนั้นน่ะใส่มอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปนะฮะช่วยในการออกตัวนะทำให้รถมันประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นถอนรถลงเนินหรือถอนคันเร่งเนี่ยมันก็จะปั่นไฟกลับมาชาร์จแบตเตอรี่นะฮะนี่คือคอนเซปต์ของเทคโนโลยีรถไฮบริดนะครับซึ่งโตโยต้าทำออกมานะครั้งแรกบนเวทีโลกนะกับเจ้าตัว โตโยต้า Prius นี่เองนะครับซึ่งตอนนั้นผมจำได้นะโอ้โหไปญี่ปุ่นนะเจอ โตโยต้า Prius นี่โอ้โหแทบจะกรี๊ดนะเขาเอามาทำแท็กซี่ด้วยเพราะมันประหยัดมากๆเลยนะครับแล้วโตโยต้าเองก็เอามาทำตลาดรถไฮบริดบ้านเราครั้งแรกเนี่ยประมาณปี สองห้าห้าสอง นะครับหรือประมาณปี สองพันเก้า เนาะคือรุ่นแรกเนี่ยที่มาทำก็คือ Toyota Camry Hybrid นี่เองนะครับนับว่าเป็นครั้งแรกนะที่เอาขุมพลังไฮบริดเนี่ยมาใส่ในรถเก๋งขนาด D segment นะหรือรถผู้บริหารนะครับซึ่งบอกว่าโหสร้างความตื่นตาตื่นใจเพราะ Toyota เป็นเจ้าแรกในไทยที่เอาขุมผลิตขุมพลังไฮบริดมาใช้กับรถ D segment นะจำได้นะตอนนั้นโอ้โหราคา Toyota Camry นะถ้าเป็นตัวน้ำมันธรรมดาเนี่ยประมาณล้านสี่ล้านห้าแต่ถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยก็คือซัดไปล้านเจ็ดล้านแปดเลยนะแต่คนก็บอกว่าเฮ้ยมันดูเท่นะครับซึ่งสิ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์นะว่าเป็นขุมพลังไฮบริดของ Toyota ก็คือจะมีสีฟ้าๆอยู่ตรงที่โลโก้ Toyota นี่เองหากใครจำได้นะครับ กลายเป็นว่าพอโตโยต้าเนี่ยจุดกระแสนะเรื่องของเทคโนโลยีไฮบริดในประเทศไทยนะก็เกิดคู่แข่งขันนะคู่แข่งของค่ายรถอ่ะเอาเริ่มจากค่ายญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มทำออกมานะครับคนที่ทำมาไล่ๆกันเลยก็คือ Honda ครับ Honda ก็ทำเทคโนโลยีไฮบริดออกมาเป็นอันดับที่สองนะก็คือ Honda จะมีจุดเด่นนะก็คือไฮบริดของเขาอาจจะไม่ได้ถึกทนอาจจะไม่ได้ประหยัดเท่า Toyota แต่ความแรงได้อ่ากลายเป็นว่าเอาขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยในเรื่องของความเป็นสปอร์ตนี่เองนะครับซึ่งจุดเด่นของ Honda นะที่เราเรียกว่า eHEV นะครับตัวนั้นเนี่ยเขาจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนและอีกตัวหนึ่งนะจะเป็นตัว generator ในการปั่นไฟเวลาเราถอนคันเร่งหรือลงเนินนะครับก็คือแยกกันไปเลยนะเพื่อให้มันเพิ่มประสิทธิภาพนะก็แล้วแต่ลูกเล่นใครลูกเล่นมันนะครับพอ Toyota ทำออกมา Honda ทำออกมานะครับ ค่ายนิสสันก็ทำออกมานะครับถ้าใครจำได้นะคือนิสสันทำออกมาแต่จะทำออกมาเป็นเจ้าตัวเทคโนโลยีที่เรียกว่า e-power นี่เองนะครับก็คือ Nissan Kicks e-power นะตัวนี้นับเป็นขุมพลังไฮบริดนะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเพียงแต่ว่าเอาเครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้ขับกำลังลงล้อโดยตรงเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟเพื่อชาร์จแบตเตอรี่เท่านั้นเองนะครับก็จะเห็นว่าความเป็นมาเนี่ยค่ายญี่ปุ่นเป็นผู้เล่นแรกๆในตลาดประเทศไทยที่ทำให้ขุมพลังไฮบริดเนี่ยเริ่มกลายเป็นที่นิยมนะครับแต่พอยุคในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า ค่ายรถจากจีนเนี่ยก็กำลังมาแรงนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราบอกว่า EV มันเป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้นนะครับเราจะเห็นว่าวันนี้ค่ายรถจีนเนี่ยก็เริ่มมาตั้งโรงงานนะฮะสิ่งที่เขาเตรียมจะเอาเข้ามานะครับก็คือเรื่องของขุมพลังไฮบริดนี่เองนะครับอย่างเจ้าแรกนะฮะที่มีโรงงานนะครับที่มาทำในบ้านเราก็คือ เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี ก็มีการเอารถไฮบริดมาทำนะกับเจ้าตัว เอ็ม จี วี เอส นะ เอช อี วี นะครับก็คือเป็น เอส ยู วี crossover นะฮะหรือ บี เอส ยู วี เนี่ยจะเป็นขุมพลังไฮบริดนะเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับและอีกค่ายหนึ่งที่ก็มาซื้อโรงงานจากของ จี เอ็ม ไปนะครับกับค่าย Great Wall Motor นะครับซึ่งตอนนี้ก็บอกว่าขายดีมากๆนะฮะกับเจ้าตัวรถ เอช ซิก เอช อี วี นะครับแล้วก็จะเป็นตัว Jolion นะครับที่เป็น บี เอส ยู วี นะฮะซึ่งตัวนี้ก็จะเห็นว่าค่ายจีนเริ่มมาลุกตลาดรถไฮบริดมากขึ้นนะด้วยกลยุทธ์ที่ก็คือราคาถูกกว่านะครับแต่เรื่องของความประหยัดก็ต้องบอกว่ายังด้อยยังตามค่ายรถญี่ปุ่นอยู่นะอ่ะเดี๋ยวผมเรามาเทียบกันสักนิดหนึ่งนะครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องการเปรียบเทียบว่าเอ้ยพอเราเห็นผู้เล่นหน้าใหม่นะจากค่ายญี่ปุ่นที่มีอยู่และก็ค่ายจีนที่กำลังเข้ามานะครับถ้าเทียบความประหยัดเนี่ยใครเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูรถไฮบริดยอดนิยมนะครับตารางเปรียบเทียบนะฮะสำหรับรถไฮบริดราคาไม่เกิน หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่หลายคนบอกว่ามีกำลังและซื้อได้นะฮะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น บี เอส ยู วี หรือ เอส ยู วี Crossover นี่เองนะครับเริ่มจากเจ้าตลาดนะอย่าง Toyota เองนะก็จะมี สอง รุ่นนะครับรุ่นแรกก็คือ Toyota ซี เอช อาร์ Hybrid หนึ่งจุดแปด นะครับตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านนะครับกินพลังงานนะกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะที่เป็นรุ่นยอดฮิตนะก็คือตัว Corolla Cross นี่เองนะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับราคาประมาณ หนึ่ง ล้านนิดๆนะครับกินพลังงานนะกินน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งระบบไฮบริดเนี่ยรับประกัน ห้า ปี แบตเตอรี่ สิบ ปีนะครับก็ถือว่าเนี่ยใกล้ๆกันเท่ากันหมดเลยนะฮะอ่ะทีนี้มาดูค่ายที่ตามมากันบ้างนะครับค่ายญี่ปุ่นนะค่ายที่สองก็คือ Honda นี่เองนะครับ Honda จะมีเจ้าตัวที่ขายดีอย่าง เอช อาร์ วี นะครับตัวนี้จะเป็นขุมพลังไฮบริดนะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับกินน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะ ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือว่าเฮ้ยค่อนข้างประหยัดเลยนะเดี๋ยวต้องมาดูว่าวิ่งจริงแล้วเป็นยังไงนะครับแต่เขาบอก ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับและอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจที่ Honda มาทำตลาดได้นะก็คือเป็นกลุ่ม City Car นะครับอย่างเจ้าตัว Honda City อี เอช อี วี นี่เองนะที่มาพร้อมกับขุมพลังเบนซิน หนึ่งจุดห้า บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะรับประกันเท่ากันนะก็คือระบบไฮบริด ห้า ปี แบตเตอรี่ไฮบริด สิบ ปีนะครับอ่าก็จะเห็นว่าโอ้โหนี่ทำออกมาได้ ถือว่าน่าสนใจนะครับอ่ะมาค่ายที่สามนะฮะก็คือ Nissan Kicks นะครับ Nissan Kicks เนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะอย่างหลังจากที่มีการปรับราคา ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับเพราะว่าเอามาปั่นไฟชาร์จแบตเตอรี่อย่างเดียวโดยจะกินพลังงานอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะก็ถือว่าใกล้เคียงไฮบริดนะฮะใกล้เคียงนะครับแต่ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นไฟฟ้านะขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพราะมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูค่ายจีนกันบ้างค่ายจีนจริงๆผมต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเทคโนโลยีไฮบริดเนี่ยยังตามอยู่นะฮะยังกินน้ำมันยังสู้ความประหยัดของค่ายญี่ปุ่นที่เขาพัฒนามาอย่างยาวนานไม่ได้นะครับเอาตัวแรกก่อนเลยนะฮะก็คือเจ้าตัว เอ็ม จี วี เอส นะครับตัวนี้นะฮะก็คือกินพลังงานอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอ่าตัวนี้ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ หกจุดเก้าเก้า แสนนะครับก็จะเห็นว่าเขาแข่งด้วยราคานะเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดนะ หนึ่งจุดห้า นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าทำราคาออกมาได้ค่อนข้างดีนะถ้าเทียบกับเจ้าตัวค่ายรถญี่ปุ่นเนี่ยก็คือถูกกว่ากันประมาณ สามแสนนะ สองแสนกว่า สามแสนเลยนะครับอ่ะมาดูอีกค่ายหนึ่งนะอย่างเจ้าตัวโจไรออนนะครับโจไรออนเนี่ยนะฮะอยู่ประมาณ แปดแสน กว่าๆนะครับตัวนี้นะฮะก็กินพลังงานนะผมว่าอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะต่อลิตรเท่านั้นนะครับที่เคยไปลองมาเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้ๆ วี เอส ด้วยซ้ำประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะแต่สิ่งที่มันเป็นข้อดีนะฮะก็คือราคาถูกนะเครื่องยนต์เท่ากันเบนซิน หนึ่งจุดห้า บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านี่เองนะครับ จะเห็นว่าค่ายรถน้องใหม่จากจีนนะค่อยๆลุกตลาดนะจากรถยนต์ไฟฟ้าเริ่มมาลุกตลาดรถไฮบริดนะจากกลุ่มรถ บี เอส ยู วี นะครับซึ่งจะเห็นว่าวันนี้นะพอทำรถ EV มันก็แค่ก้าวแรกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าใช้สิทธิ์ เอฟ ที เอ ระหว่างไทยจีนนะครับ บวกกับได้เงินอุดหนุนนะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่ารถ EV จากจีนมาทำตลาดก่อนนะครับ พอเราจะต้องมาตั้งโรงงานผลิตตามเงื่อนไขคืนตาม บี โอ ไอ แล้วนะครับ ทางค่ายรถจีนเองก็มองว่าไหนๆจะผลิตแล้วก็ไม่ควรผลิตแค่พลังงานเดียวอย่าง EV นะครับ ควรจะผลิตงานพลังงานอื่นๆด้วยนะ ก็คือรถไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid นี่เองนะ นี่ถึงบอกว่าวันนี้ค่ายญี่ปุ่นจะไปอยู่ในพวกกลุ่มรถไฮบริดเนี่ยกำลังจะโดนนะฮะค่ายรถจีนเนี่ยตีแน่นอนนะครับ เพราะว่ากลุ่มรถที่น่าสนใจหลังจากนี้จะเป็นไฮไลท์ของปีนี้เลยก็ว่าได้นะ ก็คือกลุ่มรถ Eco Car ที่เป็นไฮบริดนี่เองนะครับ กับเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ เอ็ม จี สาม Hybrid นี่เองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะก็จะผลิตจากโรงงาน เอ็ม จี นะฮะ ซึ่งอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ที่เราไปดูโรงงานคือที่โรงงานผลิตได้ทั้งรถไฮบริด Plug-in Hybrid แล้วก็ไฟฟ้านะ เพราะว่าสามารถแพ็คแบตเตอรี่เองได้ในโรงงานด้วยนะครับ ตัวนี้นะขุมพลังเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยสอง แรงม้านะบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า ให้กำลังสูงสุดนะรวมกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าไม่ไม่ขี้เหร่นะครับศูนย์ถึงร้อยนะ แปด วินะฮะ อัตราการกินพลังงานหรือความสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร และแน่นอนนะครับ สิ่งที่ค่ายจีนจะทำออกมานะครับ ก็คือคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ตัว เอ็ม จี สาม Hybrid นะ ที่จะมาชนกับ Honda City Hybrid ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กว่าๆเท่านั้น ถ้าเทียบกับ Honda City นะ ที่เป็น B segment นะฮะ City Car เหมือนกันเนี่ย แปดแสน กว่า จะเห็นว่าตัวนี้ถูกกว่ากันร่วมเกือบ สามแสน นะครับ นี่แหละฮะที่บอกว่าน่ากลัวของจริงนะครับ มาอีกค่ายหนึ่งนะ นอกเหนือจาก เอ็ม จี แล้วอีกค่ายหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าตั้งโรงงานแล้วเนี่ยจะผลิตรถกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ก็คือเจ้าตัว บี วาย ดี นี่เองนะครับ ซึ่งบอกเป็นแบรนด์ที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดราคานะฮะ เราคนเรียกว่าแบรนด์บวชนะครับ ซึ่งตอนนี้นะ พอเขาตั้งโรงงานที่เราไปกันมาเนี่ย เขาเตรียมจะผลิตตัวขุมพลัง พี เอช อี วี นะครับ หรือเราเรียกชื่อว่า ดี เอ็ม ไอ นี่เองนะ ซึ่งเป็นรถขายดีที่สุดในประเทศจีนนะ ที่ขายดีกว่าตัว EV อีกนะ ตัวที่เขาจะผลิตรุ่นแรกนะครับ ที่เป็น พี เอช อี วี จะเป็นรถ เอส ยู วี ไซส์กลางหรือ ซี เอส ยู วี นะครับ กับเจ้าตัว Sea Lion ศูนย์หก นี่เอง ราคาเริ่มต้นนะจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งถึงหนึ่งล้านสองนะครับ มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะ ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ให้กำลังรวมกันเนี่ย สามร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะฮะ ขนาด สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์อาว พูดง่ายๆนะครับ ถ้าวิ่งน้ำมัน หนึ่ง ถังเต็มๆ บวกกับชาร์จไฟเต็มร้อยนะ ตัวนี้วิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เลยนะ ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆเลย เพราะเป็นลูกครึ่งระหว่างไฟฟ้ากับลูกครึ่งระหว่างรถน้ำมันนะฮะ วิ่งไฟฟ้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะครับ ซึ่งบอกว่านี่คือเทคโนโลยีขึ้นชื่อที่น่าสนใจ นอกเหนือจาก สอง รุ่นที่พูดไปนะ ซึ่งเขาผลิตแน่นอนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ยังมีอีกแบรนด์หนึ่งนะ ที่ต้องบอกว่าเป็นรถไฮบริดสายพันธุ์ใหม่นะ ที่ยังไม่เคยมีในประเทศไทยนะครับ กับเจ้าตัวเทคโนโลยี erev นะ หลายคนรออยู่นะครับ ก็คือ Extended Range Electric Vehicle นี่เองนะครับ คอนเซปต์จะคล้ายๆ Nissan Kicks e-Power นะครับ ก็คือเอาเครื่องยนต์ทำหน้าที่แค่ปั่นไฟเท่านั้นนะครับ เครื่องยนต์จะไม่ได้ขับเคลื่อนโรงล้อนะฮะ ซึ่งค่ายที่จะทำนะฮะก็คือฉางอันนี่เองนะครับ กับกระบะนะฮะลูกผสมนะฮะอย่างเจ้าตัวฉางอันฮันเตอร์นะครับ ซึ่งโรงงานฉางอันเนี่ยจะตั้งนะและจะผลิตตัวนี้นะปีหน้า สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คือจะผลิตเจ้าตัว Deepal นะครับทั้ง แอล ศูนย์ เจ็ด และ เอส ศูนย์ เจ็ด คืน และแน่นอนเขาต้องผลิตตัวขุมพลังไฮบริดนะ เพราะตลาดกระบะบ้านเราค่อนข้างใหญ่นี่เองนะครับ ตัวนี้นะฮะ erev นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับทำหน้าที่นะครับทำงานร่วมกับเจ้าตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยทำหน้าที่ขับมีทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหลัง แล้วก็ขับเคลื่อนหน้าหลังพร้อมกันแบบ all wheel drive นะครับ ตัวนี้นะฮะมีแบตเตอรี่ให้มาขนาด สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ โล แต่ถ้าเติมน้ำมัน หนึ่ง ถังนะครับ ชาร์จแบตให้เต็มร้อยเนี่ย ตัวนี้วิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันสามสิบเอ็ด กิโลเมตรนะ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหน่าสนใจนะครับ เพราะว่าจีนเนี่ยเป็นผู้นำนะครับในเรื่องของรถไฮบริดที่เอามอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักนะ เอาเครื่องยนต์มาเสริมนะ ช่วงไหนที่มอเตอร์กินไฟสุดๆนะ เครื่องยนต์จะทำหน้าที่เสริมเข้าไปนะ เพื่อให้มอเตอร์กินไฟน้อยลงนี่เองนะครับ นี่คือจุดแข็งของจีนนะที่จะมาตีตลาดรถไฮบริดในประเทศไทยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะสำหรับค่ายญี่ปุ่นนี่ก็เตรียมตัวกันเอาไว้นะครับ ก็สรุปนะครับจากการเข้ามาของค่ายรถน้องใหม่นะอย่างจากจีนนะครับ ซึ่งวันนี้ก้าวแรกที่เข้ามานะก็คือรถ EV หรือรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เองนะครับ จากสิทธิประโยชน์นะ เอฟ ที เอ ไทยจีนนะภาษีนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แถมรัฐบาลเรามีการส่งเสริมเรื่องของเงินอุดหนุนนะครับทำให้วันนี้นะ EV จีนนะกลายเป็นด่านแรกที่เข้ามาตั้งฐานในประเทศไทยนะครับ ซึ่งปีนี้เราก็จะเห็นว่าค่ายรถที่ได้รับเงินอุดหนุนมาจะต้องตั้งโรงงานในประเทศไทย พอตั้งโรงงานแล้วเนี่ยเขาก็คงมองว่าคงไม่ได้ผลิตแค่รถ EV อย่างเดียวนะ เพราะบางคนไม่ได้พร้อมที่จะใช้รถพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็ต้องมาทำรถพลังงานลูกครึ่งนะ อย่างรถไฮบริด Plug-in Hybrid นะ ดี เอ็ม ไอ นะครับ หรือบางค่ายที่เป็นรถไฮบริดสายพันธุ์ใหม่อย่าง erev เนี่ย ซึ่งแน่นอนนะเขาจะต้องทำตรงนี้ออกมาแข่งขันนะครับ สิ่งที่มันน่ากลัวเลยนะ ก็คือค่ายรถดั้งเดิมที่อยู่ในบ้านเราที่ยัง enjoy กับตลาดรถไฮบริดนะ วันนี้คุณกำลังมีคู่แข่งที่ทำได้ดีกว่า เร็วกว่า และที่สำคัญราคาถูกกว่านะครับ อาจจะทำให้ต้องปรับตัวสู้กันอีกนิดหนึ่งนะครับ แน่นอนนะ ดูเดือดกันแน่นอนนะ ต้องติดตามกันต่อไป เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับว่าจากการเข้ามาของค่ายรถน้องใหม่นะจะทำให้การแข่งขันเพิ่มขึ้นไหมหรือรถรุ่นไหนนะน่าสนนะครับหรือขุมพลังรถไฮบริดอันไหนอยากใช้นะสามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจเพื่อให้ทำคลิปดีๆออกมาด้วยนะแหมไม่ได้ทำเสียนานนะเรื่องของ Daily อี วี News นะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ